สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูราคาของเจ้า Toyota Hilux REVO ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มีการประกาศราคาและสเปคออกมาเรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาด้วยนะครับสำหรับเว็บไซต์ Auto Station เดี๋ยวกันเรสซิ่งจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติม ก็คือทางด้านวันนี้นะครับ ทางด้าน Toyota Hilux REVO มีการเปิดตัว แต่ว่าณตอนเช้านะครับก็คือณปัจจุบันนี้มีการประกาศราคาและสเปคออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้เห็นตัวของราคาในกลุ่มของ Toyota Hilux REVO แทบจะทั้งหมดนะครับที่เขาเปิดตัวออกมาในวันนี้นะครับ และก็เรื่องของสเปคเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าออกมาครบเลย แต่วันนี้ทางกันเรสซิ่งจะพามาดูกลุ่มของราคาก่อนแล้วกันนะครับสำหรับราคาเนี่ยเขาเปิดออกมานะครับประมาณ ห้า กลุ่มหลักๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาในกลุ่มแต่ละกลุ่มเลยนะครับว่าราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เริ่มต้นจากที่กลุ่มแรกนะครับ กลุ่มแรกก็เป็นกลุ่ม Standard นะฮะสำหรับตัว Standard เนี่ยราคาเริ่มต้นนะครับ เปิดมาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท จนถึงนะครับราคา เจ็ดแสนสี่พัน บาทสำหรับนี่มีอยู่ เจ็ด รุ่นนะครับสำหรับตัว Standard Cab แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการสีพิเศษนะครับ สีพิเศษเนี่ยอย่างเช่นสีสีแดงพิเศษ สีขาวพิเศษอะไรพวกนี้นะครับ ก็เพิ่มเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท อันนี้คือราคามาตรฐานที่เขาแจ้งมานะครับ แล้วถ้าเกิดอยากจะเพิ่มเป็นแบบสี Solid White นะฮะก็เพิ่มอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ไม่ไม่สูงมากนะฮะไม่สูงมากไม่ถึงกับไกลเกินเอื้อมประมาณนั้นนะครับ ถือว่าราคายังเกาะกลุ่มอยู่ที่ราคาน่าใช้อยู่ ทีนี้มาดูตัวต่อมานะครับ ก็เป็น Toyota Hilux REVO ตัว Z Edition สำหรับตัว Z Edition นะครับ ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาท จนถึง แปดแสนเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ REVO Z Edition นะครับ มีทั้งหมดอยู่ สิบสอง รุ่นหลักๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าจะเป็นตัวขายหลักของทางทาง REVO ตัวใหม่นะครับ อันนี้ทางด้านของข้อมูลยังไม่มีข้อมูลเทคนิคเข้ามานะครับสำหรับตัว Z Edition นะฮะแต่แจ้งมาว่ามีถึง สิบสอง รุ่นเลยก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีรุ่นซอยรุ่นย่อยเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าตัว Z Edition ต้องแยกอย่างนี้นะฮะเขาจะมีตัวแคปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น สี่ ประตูด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นตัวเป็นตัวเตี้ยนะฮะสำหรับตัวตัว Z Edition นี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆสำหรับ Hilux REVO นะฮะราคาอยู่ที่ หกแสน กว่าบาทก็ถือว่าถือว่าไม่แพงนะนะฮะถ้าถือถ้าเปรียบเทียบกับราคาปกติก็ถือว่าไม่ไม่แพงมากนะครับอาทีนี้เรามาดูในกลุ่มนะครับรถยกสูงตัวที่ขายดีที่สุดนะครับน่าจะขายดีที่สุดในตอนนี้ก็คือทางด้านของตัวยกสูงของเขาเป็น Prerunner นะครับ สำหรับตัว Prerunner นะฮะ ตัว Prerunner เนี่ยราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสน กับอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ จนถึงราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านกับอีก เก้าพัน บาท แหมต้องบอกว่าราคาเนี่ย น่าซื้อนะฮะยังถือว่าน่าซื้อมากๆอยู่ถ้าราคาเต็มมาประมาณตัว Prerunner ยกสูงนะฮะอยู่ที่ เจ็ดแสน หน่อยๆเนี่ยราคาแทบไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับ สำหรับตัว Prerunner เนี่ยต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนตัว Prerunner ยกสูงนะครับหมายความว่าตัวกระบะยกสูงที่ขับเคลื่อนสองล้อหลังนะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวสูงแต่ไม่ใช่ตัว โฟร์ wheel นะฮะไม่ใช่ตัวตกแต่งพิเศษอันนี้คือตัวธรรมดาตัวยกสูงธรรมดาของเขานะครับ แต่ถือว่าประเทศไทยเรานิยมรถกลุ่มนี้มากนะครับรถกลุ่มที่เป็นตัวยกสูงขับเคลื่อนสองล้อเพราะว่าวิสัยทัศน์ในการมองนะครับความโอ่อ่าความภูมิฐานเรื่องของราคาตัวรถนะครับรวมไปจนถึงการขับขี่ในเมืองก็ถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับ ตัว Prerunner นะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านของตัวตกแต่งพิเศษนะครับตัวตกแต่งพิเศษของ Toyota Hilux REVO ยังคงเป็นใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับก็คือทางด้านของ REVO Rocco สำหรับตัวของ Rocco นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จนถึงราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับ Toyota REVO Rocco นะครับแจ้งมาว่ามีอยู่สี่รุ่นแต่อันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับไม่ไม่มีรายละเอียดอื่นๆนะครับมีแต่ว่าแจ้งว่ามีกี่รุ่นเดี๋ยววันหลังทางการซิ่งจะพามาเจาะประเด็นดูว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีความแตกต่างอะไรกันมั่งนะครับ แต่สำหรับเจ้า Rocco เนี่ยนั่นแสดงว่านะครับไอโฉมที่แล้วเราเรียกว่าหน้า Rocco ไม่ได้แล้วนะเพราะเพราะหน้าโฉมนี้ก็มี Rocco เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับการตกแต่งพิเศษของ Rocco อ่าก็ต้องถือว่าสไตล์เป็นแบบลุยๆนะฮะเป็นแบบออฟโรดอ่าก็ตามสไตล์เหมือนเหมือนตัวคล้ายๆตัวที่แล้วนะครับก็จะ แบบโอ้โหขาขาลุยเลยนะฮะ อ่าสำหรับกระจังหน้าที่เราสันนิษฐานว่าน่าจะใหญ่ก็ใหญ่จริงนะเดี๋ยวเรารอดูตัวจริงว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ อ่าทีนี้มาดูในกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อ สำหรับกลุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็น โฟร์ wheel ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะครับจนถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ทางด้านของตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับไม่ได้แจ้งว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อของ Rocco รวมด้วยไหมนะฮะแต่สันนิษฐานโดยผมเองนะ ผมสันนิษฐานว่าถ้าเป็น ราคานี้นะฮะอาจจะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อที่หน้าตาคล้ายๆกับตัว Prerunner นะครับจะไม่ใช่ตัว Rocco ไม่ใช่ตัวตกแต่งพิเศษอันนี้สันนิษฐานเองนะข้อมูลเชิงลึกยังไม่ออกมานะครับ แจ้งมาว่ามีอยู่ห้ารุ่นหลักๆสำหรับ โฟร์ wheel นะฮะ อ่าแล้วทีนี้ ทางด้านของข้อมูลเทคนิคต่างๆจริงๆก็เริ่มออกมาเยอะมากแล้วนะครับแต่การเรสซิ่งจะค่อยๆพามาเจาะประเด็นต่างๆนะครับให้เพื่อนสมาชิกได้ ชวนคุยแล้วกันนะฮะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคเดี๋ยวค่อยเจาะลงไปแล้วกัน อ่ะเรามาดูรูปร่างหน้าตาของทางด้านของ REVO ตัวใหม่นะฮะ สำหรับตัวใหม่เนี่ยยังใช้ชื่อนะฮะต้องบอกว่ายังใช้ชื่อเหมือนกันกับตัวที่แล้วเป๊ะเลยนะครับ ตัวที่แล้วมี Rocco ตัวที่แล้วมี Z Edition นะครับ ตัวใหม่นี้ก็มีเหมือนกัน มี Rocco เหมือนกันนะครับ มี Z Edition เหมือนกัน แต่ที่พิเศษกว่านั้นนะครับ ตัวแคปนะฮะ ตัวแคปตัวเตี้ยนะครับ เป็นซุ้มโป่งล้อแท้ๆเลยเป็น Z Edition ออกมาเลยนี่แบบโอ้โหน่าสนใจสำหรับเจ้า Rocco นะครับแหมความดุดันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะฮะ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ ลายล้อแม็กอาจจะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ มีของตกแต่งพิเศษมาให้ สำหรับตัวออปชันต่างๆนะครับ เดี๋ยวกาเลซิ่งแหมไม่ไม่ไล่ดีกว่าเยอะนะฮะ เดี๋ยวจะพามาดูวันหลังแล้วกันว่าตัวออปชันตัวอะไรเป็นยังไง ดูตัวจริงๆด้วยเลยแล้วกันนะครับ แต่วันนี้ดูแต่รูปแล้วก็สันนิษฐานก่อนที่เขาจะเปิดตัวเย็นนี้นะครับ สำหรับเจ้า Rocco เองนะครับ รูปร่างหน้าตาเนี่ยทางกาเลซิ่งมองว่ามองว่าดูดีเลยนะครับ ให้คะแนนเยอะเลยล่ะสำหรับเจ้า Rocco ตัวนี้นะครับ แล้วก็สำหรับเจ้า REVO ถ้ามองภาพรวมของ REVO เลยนะ รวมตั้งแต่ตัวเตี้ยนะครับ ไปจนถึงตัวยกสูงตัวทุกอย่างเนี่ย ความลงตัวผมว่าดูดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเปรียบเทียบจากตัวแรกนะครับเขาจะมีตัวแรกตัวที่สองที่เราเรียกชอบเรียกว่าหน้า Rocco เนาะแต่ตัวที่สามนี้ก็ไม่รู้จะเรียกอะไรเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวนี้ก็มี Rocco เหมือนกันอาต้องรอดูต่อไปนะครับ จะเรียกว่าอะไรกันดี แต่เรียกว่าโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวโฉมหน้านี้นะฮะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคต่างๆ การเลซิ่งพามาเจาะประเด็น วันหลังนะฮะ แต่ว่าเบื้องต้นพามาดูตัวเครื่องก่อน เอาเครื่องเนี่ย เดี๋ยวผมพามาเจาะวันหลังด้วยแล้วกัน เครื่องแบ่งเป็น สองจุดแปด และ สองจุดสี่ นะครับ แล้ว สองจุดแปด และ สองจุดสี่ ของ REVO เนี่ย โอ้โห นี่จากที่ดูนะฮะ เกือบ หกเจ็ด เครื่องนะฮะ มีเครื่อง หกเจ็ด แบบเลยนะครับ แต่เขาซอยย่อยต่างๆนะ ซอยย่อยก็จะมี สองจุดแปด ธรรมดา สองจุดแปด ตัวท็อปนะครับ มี สองจุดสี่ ธรรมดา สองจุดสี่ ตัวท็อปนะฮะ ก็แบ่งแยกกันไปแล้วแต่นะฮะ แต่หลักๆเครื่องเนี่ยมีอยู่ สอง ขนาดคือ สองจุดแปด เทอร์โบนะครับ แล้วก็ สองจุดสี่ เทอร์โบ หรืออาจจะไม่มีเทอร์โบด้วย อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูต่อไปนะฮะ ข้อมูลยังมาไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เบื้องต้นนะฮะ บอกเลย Hilux REVO ตัวนี้แรงมากนะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าแรงสุดๆ พละกำลังนะครับ สองจุดแปด แอล เนี่ย เกียร์ออโต้นะฮะ ตัวท็อปเลยนะฮะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า เอ่อ อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย รอบนะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร อื้อหือ สุดๆ จริงๆนะครับ แต่ว่าตัว สองจุดแปด ธรรมดาของเขานะครับ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะ ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าอยู่นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์รถใช้งานอะนะฮะ ถ้า ถ้าว่ากันตรงๆ ถ้าไม่ใช่ตัวท็อปอะ รถ สองจุดแปด ก็เป็นรถใช้งานซะนะฮะ ไม่ต้องถึงแรงม้ามากมาย แหม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ของตัว เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าของ Toyota นี่ไม่ธรรมดานะครับ ขี่แทบบินนะฮะ และนี้แบบโอ้โห มา สองร้อยสี่ แรงม้านี่ แรงสุดๆนะฮะ แต่ว่าช่วงล่างมีข้อมูลว่าปรับช่วงล่างใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเราต้องเราต้องลองขับอะนะเราที่จะรู้ว่าช่วงล่างใหม่ดีแค่ไหนนะครับ แต่ว่าตัวเบื้องต้นที่เขา เขียนมาให้ดูนะฮะในสเปคก็ถือว่าเปลี่ยนใหม่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับ Toyota ที่มีทั้งเครื่องใหม่นะฮะแล้วก็ตัวที่เป็นช่วงล่างใหม่เออเครื่องอาจจะไม่ใหม่นะฮะแต่ว่าแรงม้าเขาทำให้มันทะลุ สองร้อย แรงม้าไปแล้วช่วงล่างก็ต้องเซตให้รับกันได้ว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่านี้ต้องอยู่กับข้อมูลการทดลองเนาะกันเรสซิ่งไม่ใช่สายไม่ใช่สายรีวิวอะถ้าพูดตรงๆนะฮะทางผมเป็นสายข่าวก็เลยอาจจะให้ข้อมูลทางด้านเทคนิคได้ไม่ดีนะฮะไม่ได้สัมผัสจริงๆอะว่าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกท่านไหนที่ไปลองขับมาก็แจ้งเพื่อนสมาชิกท่านอื่นด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ